สวัสดียามเช้าท่านผู้ชม สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง เมื่อคืนนี่ฝนบ่ตกซ้ำ อุตส่าห์รอลุ้นว่าฝนสิตก ฟ้าเหลื่อมฟ้าฮ้อง สุดท้ายบ่ตก ยังดีที่มื้อก่อนนะฝนตก มันก็เลยเปียกเลยซุ่ม ตื่นเช้ามาก็ปล่อยงัวออกจากคอกจากหลัก พ่อใหญ่สร้างหั้นก็ปล่อยงัว ปล่อยลงท่งมันก็บ่ได้มีหญ้ากินดอก มาเฝ้าแต่สวนแต่ละมื้อ อาศัยกินต้นถั่วดิน หลังจากที่ฝนตกเมื่อวาน อากาศก็เย็นกว่าเก่าพี่น้อง ต้นไม้ ผัก ก็สิบ่ได้หดหลายมื้อ หญ้าก็สิเขียวได้บัดนี้ ลุงเลินแบกจกเลาะอยู่ ต้นถั่วดิน ฮุบไปให้งัว เอา กิน แต่ละมื้องัวก็บ่ได้ไปไสพี่น้อง มาเฝ้าแต่สวนเบิดมื้อ มาถ่ากินต้นมะถั่วดิน เพราะอยู่ด้านนอกบ่มีหญ้า ตอเฟืองก็บ่มี จักงัวไผงัวยา งัวหลายเจ้า เอากิน เนี่ย มันหิว สังเกตเบิ่ง จ่อยๆ ผอมๆ แต่ละมื้อก็มาเฝ้าสวนอยู่เบิดมื้อ มันเคยได้กิน แต่ว่าในสวนนี่ล้อมไฟไว้เด้ บ่ให้งัวเข้า งัวก็ปล่อยธรรมชาติ ตื่นมาก็ปล่อยออกจากคอกจากหลัก ค่ำมาก็ไล่เข้าคอก สิเลี้ยงเฉพาะช่วงทำนา ช่วงยามดำนา เกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็ปล่อยธรรมชาติ งัวควาย ในสวนนี่มันซุ่ม มันก็เลยเขียวมีหญ้า อันนี้ถั่วดินยายทอนมาขอปลูกญาติพี่น้อง ปลูก 3 ไฮ่ ที่เหลือก็ขุดขายเบิดแล้ว ของยายมาก็เหลืออยู่ครึ่งไฮ่เนาะ ไฮ่น่ะเพิ่นขุดแล้ว อันนี้เพิ่นขุดมื้อวานนี่ เพิ่นสิเอาไปลงตลาด ลงตลาดเช้ามื้อนี้ ตลาดวันอาทิตย์ ก็ยังเหลืออยู่ บ่หลาย นี่ ก็เหลืออยู่แค่นี้ เพิ่นได้ไฮ่ละ 5 สอบพุ้นเด้ ถั่วดินเพิ่น ยายบุญลาวเก็บต้นถั่วดินไปให้งัวลาว ขุดเบิดแล้ว สวนก็บ่มีหยังโล่ง หมากน้ำก็ยังพอได้เก็บอยู่เด้ สงสัยแม่น้องเหมยเก็บไปลงตลาด มื้อเช้านะ ฝนตกมื้อวานเนี่ย มื้อวานก่อน น้ำยังบ่ทันแห้งอยู่เด้ พริกกะสุกเต็มต้นบ่ได้เก็บ ดู อันนี้ปลูกใส่กระสอบเด้ พริก ไก่ไข่ กำลังขึ้นฮังไข่ ปีนี้น้ำฮอดบ่ล้นสระ เพราะว่าใช้หลายปลูกหลาย แต่ละปีน้ำมันล้นเด้ เวลาบ่ได้ใช้แล้วปล่อยน้ำเข้าสระแล้วมันสิล้นออกจากท่อระบาย น้ำมันก็เริ่มสิมาเต็ม แต่ว่าช่วงนี้บ่ได้ใช้ เสียงกบฮ้องพี่น้อง ช่วงนี้บ่ค่อยได้ปลูกหยังก็เลยปล่อยน้ำลงสระ น้ำมันก็เลยหลาย อันนี้จะเป็นน้ำบาดาลนะท่านผู้ชม น้ำโซลาร์เซลล์ ตื่นมาบ่ว่าแต่มีแสงแดด น้ำก็ไหล จนค่ำจนตะเว็นใกล้ตก ว่าฝนสิตกเมื่อคืนนี่ก็บ่ตก อุตส่าห์ฟ้าฮ้องฟ้าเหลื่อม หมากพริกหมากเขือ ก็พอได้เก็บอยู่ หมากหุ่ง หมากกล้วย ปลูกผสมผสาน ปลูกทุกสิ่งทุกอย่าง ต้นหมากมี่ อันนี้จะเป็นมะม่วง นี่พี่น้อง ต้นนี้เป็นอยู่สี่ลูก บ่ทันได้แก่เด้นี่ เบิ่ง ลูกหนึ่งกะหลายขีดอยู่ ประมาณ 3 เนาะ บ่ทันได้แก่ นี่ลูก นี่ลูกใหญ่ เขาเอิ้นม่วงแดงจักรพรรดิแม่นบ่ จำบ่ได้ ซื้อมาปลูก 3 ปีแล้ว ลูกนี่ประมาณครึ่งกิโล แต่บ่ทันได้แก่เด้นี่ น่าสิหังกะสิเข้าแก่น ปลูกปีแรกแล้วมันติดต้นมาอยู่สองลูก ปีที่สองบ่เป็นจักลูก ปีที่สาม ปีนี้ปีที่สามเป็นอยู่สี่ลูก แท้จริงดอกมันดกดกเด้ แต่ว่าแมงไม้กิน แมงสร้างกิน ก็เลยเป็นอยู่สี่ลูกเนาะ ลูกใหญ่ มันสิแซ่บบ่ ซื้อต้นต่อมา เนี่ย สามลูก สี่ลูก ปลูก 3 ปี เป็นสี่ลูก อันนี้สิเป็นต้นน้อยนา น้อยนาลูกใหญ่ๆ นะพี่น้อง ลูกละเป็นกิโลอะ เอิ้นพันธุ์โคราชหรือพันธุ์หยังนี่ล่ะ จำบ่ได้ ซื้อมาปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย ยังบ่ตายอยู่ มันสิออกลูกบ่ปีนี้ หังก็แตกยอด ซื้อมาต้นละ 150 บาทพู้นเด้ ซื้อมาจากตลาดชนุมานอำนาจเจริญ น้อยนาพันธุ์ใหญ่ ลูกละครึ่งกิโล ฝนตกกะเดี๋ยวกะหน่อไม้เริ่มออกแล้ว เพราะหน่อไม้บ่ได้หดน้ำ หมากมี่ ปีแล้วเป็น 11 ลูก แต่ปีนี้เป็นอยู่สี่ลูก สี่ลูก ห้าลูก เห็นบ่พี่น้อง ฝนตกมื้อเดียว หญ้าเริ่มเขียวแล้ว อีก 2-3 มื้อ หญ้าเริ่มป่ง นั่นแหละพี่น้องจ๋า มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ บรรยากาศบ้านนายามเช้าพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี